สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Gatak Channel นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe คอมเมนต์ด้วยก็ได้เป็นกำลังใจให้แอดมินนะจ๊ะนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้จะมารีวิวการแลกบัตรฟ้าเป็นอะไรสักอย่าง นี่นะคะคือบัตรฟ้า มันก็สีฟ้าๆเนี่ยแหละ โดยมันแลกอะไรได้หลายอย่างมากๆ ก็จะมีตั้งแต่แลกชิป แลกบัตรทรู แลกมือถือ iPhone iPad อะไรอย่างงี้ แท็บเล็ต iPhone ทองคำมีหมดนะคะ ตอนนี้แอดมินมีอยู่ 20,000 บัตรฟ้า 20,000 บัตรฟ้า ได้มาจากไหน แอดบอกเลยว่าวันนี้แอดโชคดีมาก พอดีไปเล่นเกมตีหนูนะคะทุกคน ตีไปตีมา ตีไปตีมา ตีหนูไอ้ที่มันมีซองอั่งเปาสีแดงๆนะ แตก 2 รอบได้รอบละหมื่น ได้มา 20,000 ทุกคน โอเคตามนั้นแหละ ป่ะไปแลกกัน มันจะเหลืออะไรให้แลกมั่งเนี่ย ก็ดูนะว่า โอเค มันมีบัตร True ถ้าเกิดมันเป็นเลข0แบบนี้แปลว่าบัตรหมดนะ ต้องรอให้แอดมินเขามาเติมนะคะ เราไปดูว่ามีบัตรไหนแลกได้มั่ง บัตร500ก็หมดนะทุกคน เนี่ยบัตร500ก็0เหลือบัตร300เดี๋ยวเราแลกบัตร300แล้วกันเนาะ แลกบัตร300 2ครั้งก็เป็น600น่าจะแลกได้ เดี๋ยวมาแลกดู 1ครั้งก็ 6,800 ชิป ไม่ใช่ชิปนี่บัตรฟ้านะคะ กด ปึ้ง มันก็จะถามแบบนี้ว่ายืนยันการแลกเปลี่ยนไหม ถ้าใช่ก็กดสีเขียวตกลง ปึ้ง ตรงนี้นะคะ อันนี้แลกเสร็จแล้วนะ แคปไว้แป๊บหนึ่ง จากนั้นกดได้รับสีเขียว ต่อไปแลกอีกครั้งหนึ่ง กดตึ้งตกลง กดได้รับสีเขียว แมวทะเลาะกันนะคะ ได้ยินไหมเสียงแมว พอเรากดแลกเสร็จแล้วใช่ไหม ให้มาที่กล่องของขวัญสีม่วงๆเนี่ย เห็นไหมสีม่วงๆเนี่ย ตอนนี้บัตรเหลือ0แอดแลกมาหมดแล้วคนเดียวนะคะ ตอนแรกมันมี2ใบแลกหมด กดที่สีม่วงๆอันนี้นะ เนี่ย เห็นไหม กดมาปุ๊บ อ้าว กดสิ นี่ มันก็จะเจอ2อันเนี่ย 1 2เดี๋ยว เริ่มค้างนะคะทุกคน โอเค อันนี้นะ จากนั้นก็กดคำว่าแสดงรหัสตรงนี้ ปึ้ง แล้วก็จดเอารหัสอันนี้แหละ น่าจะเป็นตัวด้านล่างนะทุกคนเอาไปเติมใส่แอป True Money Wallet เดี๋ยวแอดมินจดก่อน 89569550480 864 คือทั้งหมดมันจะ14ตัว 2 4 2 4 6 2 4 6 8 10 12 14เดี๋ยวอีกอันนึงล่ะ นี่ก็ มากด แสดงรหัสนี่ตรงนี้นะมันจะมี1 2แบบนี้นะคะ แล้วก็กดแสดงรหัสเพราะว่าแอดมินแลก2อันนะคะ โอเค เดี๋ยวจดไว้ก่อน 7 4 7 9 9 4 9 4 3 0 7 1 5 6 ใครที่แลกแล้วคุณอย่าไปเอารหัสนี้บอกคนอื่นนะคะ โดนเขาเอาไปเติมก่อนเนี่ย อย่าหาว่าไม่เตือนนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวขอไปเข้า True Money Wallet แป๊บหนึ่ง เอาล่ะ ตอนนี้เข้าแอป True Money Wallet มาแล้วนะ เงินในแอป True ของแอดมินเนี่ย ตอนนี้มีอยู่ 1,022 บาท.14 เดี๋ยวเราไป เติมกันดีกว่า เติมเงิน เข้าบัญชี เนี่ย กดตรงนี้ จากนั้นก็เลื่อนลงมา ไปไหนวะ แล้วก็มากดตรงที่ บัตรเติมเงิน True Money ตรงนี้นะ แล้วก็กรอกรหัสบัตรที่เราได้มาจากเกม อันแรกเลย 8 9 5 6 9 5 5 0 4 8 0 8 6 4 ครบไหมเนี่ย แล้วก็กดถัดไป มันจะมีค่าธรรมเนียมด้วยนะทุกคน ซึ่งเราจะไม่ได้300เต็มนะ กดปึ้ง เจอค่าธรรมเนียมไปเท่าไหร่เนี่ย ไม่แน่ใจนะ 75 บาทนะคะ ต่อครั้ง ต่อ300 บาท ก็จะเห็นว่าตอนนี้เงินใน แอปเนี่ย ก็เป็น 1,200 แล้ว เดี๋ยวเรามาเติมอีกรหัสหนึ่ง กดเข้ามาที่เติมเงินในบัญชี เลื่อนมาแล้วก็กดที่บัตรเติมเงิน True Money จากนั้นกดรหัส 14 หลัก ที่เราได้มาจากเกม 7 4 7 9 9 4 9 3 0 7 1 5 6 เอาลืม 1 5 6 เอาไม่ครบ 7 4 7 9 9 4 9 9 9 4 9 4 3 ลืม4อีกตัวหนึ่ง 43037156 โอเค กดถัดไป กดยืนยัน รอ เสร็จเรียบร้อย โดนหักไป 75 บาทเหมือนเดิม โอเค เรียบร้อย จะเห็นว่าตอนนี้เงินก็เป็น 1,400 กว่าบาท เรียบร้อยนะคะทุกคน ง่ายๆ แค่นี้แหละ สำหรับเกมนี้นะ ใครอยากเล่น แอดมินจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย